สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนรับสกินใหม่ของ Enzo นะครับ ที่เป็นสกิน collab เกี่ยวกับ Demon Slayer Collaboration นั่นเองนะครับทุยก็เป็นสกินนี้นะครับ เป็นสกิน collab ขอบกับ Demon Slayer เนาะในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับนะครับ ส่วนวิธีการรับเนี่ยก็จะไม่ยากไม่เย็นนะครับ แค่คุณเติมไป 35 คูปอง แล้วคุณก็ซื้อ <laughs> แค่นั้นเอง นะครับเป็นซึ่งขอบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ผมก็ไม่ได้บอกวิธีการที่แบบว่าได้รับแบบฟรีๆนะเพราะว่ามันต้องเติมอยู่แล้วครับมันเป็นสกินที่ต้องเติมมาซื้อเนาะก็35คูปองถามว่าคุ้มไหม คุ้มครับคุ้มคุ้ม ก็ดีกว่าทำกิจกรรมไม่สิทำกิจกรรมดีกว่าทำกิจกรรมถูกกว่านะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนวิธีการนะส่วนถ้าสมมติใครแบบเติมไม่เป็นแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้จะสอนนะครับว่าเติมยังไงนะขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่ Chrome นะครับเสร็จแล้วนะครับให้เรา search คำว่าเติมเกมเนี่ยพิมพ์ตามผมได้เลย TRM แล้วก็ GAME เนี่ยเติมเกมนะครับเติมเกมแล้วก็กด Search เข้าไปเลย อันแรกนะครับจะเป็นของ Garena นะครับก็กดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับให้คุณเลือกไปที่เกม ROV ครับ พอเลือกเสร็จแล้วนะครับมันจะให้เราเลือกว่าคุณล็อกอิน Garena หรือว่าคุณล็อกอิน Facebook นะครับถ้าคุณล็อกอิน Garena ก็ล็อกอิน Garena นะไปกดไปที่ Garena ถ้าคุณล็อกอิน Facebook ก็กดไปที่ Facebook นะครับมันก็ทำการเชื่อมแล้วก็เข้าเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมติใครมีแอป Facebook เนี่ยก็จะเชื่อมเข้าได้เลยนะครับเนี่ยก็จะมีการเติมหลายรูปแบบเลยนะครับมีรูปแบบของ True Money แล้วก็ True เติมเงินเนี่ยถ้าสมมติคนไหนก็แบบว่าถนัดไม่เติมก็ใช้แบบ True เนี่ยก็สามารถเติมได้นะครับแต่ว่าพวกนี้มันก็จะแพงหน่อยเพราะว่ามันหักกับโทรศัพท์อะเนาะ แต่ว่าถ้าแนะนำนะครับก็เนี่ย Shopee Pay นะครับเติมง่าย นะครับเพราะว่าถ้า Shopee Pay เนี่ยถ้าสมมติคุณมีบัญชีธนาคารนะครับมันก็จะหักกับ Shopee Pay เลยนะครับแต่สำหรับใครนะครับที่มีShopee Pay นะก็ แนะนำเป็นอันนี้นะครับเนี่ย บัตร True ก็ได้นะครับแต่บัตร True จะแพงหน่อยนะครับแต่สมมติแบบว่าใครแบบว่า ไม่มีบัตร True ขี้เกียจซื้อนะครับก็นี่เลย True Money Wallet นะครับก็สมมติใครมี True Money Wallet นะครับก็จะง่ายมากเลยนะก็แค่ไปซื้อ แล้วก็มาเติมได้เลยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปนะครับจะเป็นการรีวิวสกินเป็นการซื้อแล้วก็รีวิวสกินนะครับ let's go มาตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้า ในการซื้อแล้วนะครับก็จะทำการซื้อสดๆเลยแล้วกันเพราะว่าเติมมาแล้วครับนี่ รัตนานะครับจะเป็นแบบนี้เลยแล้วใครเชิญกูเนี่ย เฮ้ย รออะไรอะ รออะไรอะจะแจ๊ดแจ๊ดนี่แรงนี่หว่าฮานี่เชิญกูมาแรงอีกแล้ว อย่าเรามารีวิวสกินพิเศษเฮ้ยเมื่อกี้นี่กล่องอะไรอะแป๊บนึงนะ กล่องอะไรอะ ตาลเชิญฮีโร่พิเศษเพียง119คูปองเท่านั้นมันจะบ้าเหรอแพงจัง นี่ก็เล่นโหมด1-1โชว์แล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าเล่นโหมด3-3เนี่ยผมว่ามันตึงไปว่ะ ตึงไปจริงครับ ไม่รู้เจอใครสำหรับผมผมคิดว่าน่าจะเจอฟอเรนติโนนะฮะฟอเรนโตโน อุ้ยเชี่ยเจ็บปวด เจ็บปวดนะตัวนี้ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ น่าเกลียดที่สุดละตอนนี้ แม่งเอ้ยเจ็บต่อซะด้วย แต่ว่าเขาเล่น skin นี้ครับเขาสู้เราไม่ได้หรอกใช่ผม ผมจะโชว์ความโหดให้เขาได้รู้ว่าผมน่ะเก่งขนาดไหนเพราะคุณ นี่ดู skin หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เอฟเฟกต์ skill ไม่เปลี่ยนนะ แต่ว่าชุดเปลี่ยนนะครับ เป็นหน่วยพิฆาตอสูรนะ ใช้โซ่ เฮ้ยอันน่ะไม่โดน แดดตีธรรมดา แดด แดด ตีธรรมดาไปก่อน แดด แดดสวัสดีครับ โซ่มันหนึ่งหนึ่งเก่งอยู่นะมันแบบว่ามันโยกโยกโยกเย่เย่ไง จะปะแน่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 อย่าลูกเล่นเยอะนะ ดึงกลับมาตบนะ โอ้โห มาเก็บเลือดด้วยพ่อคุณ พ่อคุณ เฮ้ย หนักจัด โอ้โห แล้วดูมันจะใช้สูตรเนี่ยไปเรื่อยเว้ยทุกคน ไอเนี่ยมูลาดอะมันกวน ถ้าเราบอกว่าถ้าสมมติคุณคิดวิธีแก้มูลาดไม่ได้คุณบิวแทงเลยครับ ให้มัน combo เดียวคุณไม่ตาย ยังไงคุณก็ชนะ มันจะพุ่งมาเขาดูนะ พุ่งมาดิ อะไร โอ้โหหมอนี่กะจะตอดเลือดอย่างเดียวเลย มาบ อุ้ย ไม่โดนหรอ นี่ไง นี่ไง มันจะไม่เคลียร์คลิปครับ ในก่อนเวลาหมดมันจะกลับเห็นไหม มันจะเป็นสูตรเนี่ย combo เดียวซ้ำๆไปเรื่อยครับ ถ้าอยากชนะเนี่ยก็บิวแทงไปเลยนะ ดูดิ ปั่นป่วนดีเหลือเกินนะมึงนะ อาจจะออกเป็นของแบบว่าเกาะ อุ้ยเหลือ 10% เองเหรอเฮ้ยแบตจะหมด ยังไงก็ไม่รอดน้อง อันตีด้วย คุณพระ ไอ้หมอนี่ มันกวนอะเราก็ต้องไปเติมนะ เพราะแค่เร็วกว่าเราก็ต้องไปเติมเลือดอะดิ แล้วเช่นต่อไปเราออกแทงเลย เป็นเกาะแดงก็ได้นะครับ จะได้มี damage เผาวะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เขาเลือดด้วยเหรอ โดนอะไรมาจ๊ะ ชิวๆไปครับเรามีของก่อนนะ เดี๋ยวเจอกัน ไม่ค่อยเก่งหรอกนะ ดึงไม่ค่อยโดนนะ เมนเอนโซกำหมัดแต่มันจะ ulti เนี่ย คิดอะไรไม่ออกมันก็ ulti หมอเนี่ย step มันนะ step เดิม ต่อไปเราออกบิวแทงนะ ถ้าเราออก damage เราจะสู้ไม่ได้ มันจะมาแบบมาตอดเลือดเราเรื่อยๆ step นี้ท่านได้แต่ใดมา เอ้า ถ้าท่านพุ่งเงาแบบนี้คือเราเสร็จมาละ เราเสร็จมา มันอันติเราทีเดียวเราตายเลยเกินไปป่าวะ เกินไปป่ะ เงินก็ไม่ค่อยห่างกันมากครับ800ขยะอุ้ยโห เราไม่รอช้านะครับ เฮ้ยกดพี่ โอ้โห กดอัดเสียงอะดิโถ่ ฮ่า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 นี่เขาเดี๋ยวมันจะแบบมันจะงงๆเฮ้ยไอ้ที่นี่อะไรของมันวะ อะไรของมันไว้ซาด4,400 3,600ครับ แล้วก็มาหมดคลิปมันไม่โดนจริงนะ ไม่โดนจริงนะ ไม่เป็นไรครับเราก็รอเรื่อยๆนะ ก็มีวันของเราครับเราบิวแทงไปเลยไม่ต้องกลัว งั้นก็ชนะเลดเกมมันฟันเราไม่เข้ามันทำอะไรเราได้วะใช่ปะ ผมเล่นตัวนี้อยู่ผมรู้เชื่อผม นี่ไงมันไม่พิมพ์อะไรละ มันงงอะดิ เฮ้ยอยู่ดีมาพิมพ์พี่อะไรเนี่ย งงเกิน10 นาทีเราเอาบิวแทงละหนาๆเลยหนาเตอะหนาเตอะ จะต้องใช้เวลาครับอย่าให้ตัวเองโดนจบบ้านก่อนแค่นั้นแหละ ถ้าโดนจบบ้านก่อนก็ถือว่าเสียนะ ไม่รีบจบบ้านได้ปะ โอ้ถ้าเราเสียป้อมนี้ก่อนคือเรา จบละ เฮ้ยมันจบบ้านแล้วอ่ะทุกคน จบละ จบละแบบนี้ ไม่ใช้สูตรเดิมวนๆซ้ำๆครับ ฮ่าฮ่าฮ่า จะแอบไปตีบ้านละมันไม่มาสนใจนะครับมันอยากจบก็จบไป อยากจบก็จบไป ไม่ได้แค่เด้อ โอ้ยบักฮานี่แม่งมาเล่นเกมดิเจอแต่ toxic เวยเอ้ย มาก็ถือว่าจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกัน